วันนี้จะมาสอนลดปวดจากโรคหมอนรองกระดูกคอเสื่อม อี พี ที่ สิบ กันค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ ไม่ว่าคุณจะทำงานอยู่ในออฟฟิศนะคะ หรือว่าทำงานข้างนอกนะคะ ก็สามารถทำตามได้ง่ายๆเลยค่ะ เริ่มแรกนะคะ ให้ปล่อยมือทั้งสองข้างนะคะ ไว้ข้างลำตัวแบบสบายๆ ไม่ต้องเกร็งนะคะ จากนั้นให้ยกหัวไหล่ขึ้นนะคะ ทั้งสองข้างแบบนี้นะคะ แล้วก็ปล่อยทิ้งหัวไหล่ลงไปข้างล่างแบบนี้นะคะ ออกแรงสะบัดลงเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าไม่ต้องออกแรงเยอะจนเกินไปนะคะ เดี๋ยวกล้ามเนื้อจะอักเสบได้นะคะ ยกหัวไหล่ขึ้นแล้วก็สะบัดลงแบบนี้ค่ะ เราจะสูดหายใจเข้าออกให้ลึกๆนะคะ แล้วก็เขม่าพุงช่วยด้วย เราทำท่านี้ทั้งหมด สิบห้า ครั้งค่ะ เริ่มค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า แล้วก็ผ่อนคลายกล้ามเนื้อสักครู่นะคะ จากนั้นนะคะเราให้หมุนหัวไหล่นะคะ ไปด้านหลังแบบนี้นะคะ หมุนไปด้านหลังนะคะ มีการเกร็งกล้ามเนื้อหัวไหล่นะคะ แล้วก็จะรู้สึกตึงๆที่สะบักด้วยนะคะ สูดหายใจเข้าออกให้ลึกๆ เขม่าพุงช่วยไว้นะคะ แล้วก็ทำท่านี้นะคะ หมุนหัวไหล่ไปด้านหลัง สิบห้า ครั้งค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า หมุนไปด้านหลังแล้วนะคะ เราก็ต้องหมุนมาด้านหน้าบ้างนะคะ อย่าลืมสูดหายใจเข้าออกให้ลึกๆ แล้วก็เขม่าพุงนะคะ พร้อมกับหมุนไหล่มาด้านหน้า สิบห้า ครั้งเช่นกันค่ะ เริ่มค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เราจะรู้สึกโล่งบริเวณสะบักแล้วก็หัวไหล่ด้านหลังมากๆเลยนะคะ สิบห้า ครั้งเป็น หนึ่ง เซตนะคะ เราจะทำทั้งหมด สอง เซตต่อวันนะคะ แล้วการปวดจากโรคหมอนรองกระดูกคอเสื่อมของเพื่อนๆจะค่อยๆทุเลาลงค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์คลิปวิดีโอนี้ไปให้คนที่คุณรักแบบรัวๆเลยค่ะ ส่วนใครนะคะที่อยากจะเจาะลึกวิธีการดูแลสุขภาพด้วยตัวเองจากโรคหมอนรองกระดูกคอเสื่อมนี้นะคะ ก็สามารถไปลงเรียนที่คอร์สได้นะคะ สนใจข้อมูลยังไงติดต่อมาได้ที่ Line ไอ ดี Yummy Joy Story หรือ Facebook Fanpage Yummy Joy Story ค่ะ ส่วนใครนะคะที่อยากจะมาเป็นสมาชิกในช่อง YouTube Yummy Joy Story นะคะ ก็สามารถที่จะคลิกปุ่มสมัครที่หน้าช่อง Yummy Joy Story ในเว็บ YouTube ได้แล้วค่ะ แล้วเรามาเจอกันเร็วๆนี้นะคะ